กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงปภาวี บุญวิริยะ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดประเจียก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1
รางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ดิฉัน ว่าที่ร้อยตรีหญิงปภาวี บุญวิริยะ ตำแหน่งครูคศ2โรงเรียนวัดประเจียก อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา ข้าพเจ้าเป็นครูผู้สอนมาแล้ว 17 ปี ข้าพเจ้ารับราชการเมื่อพุทธศักราช 2547 ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ข้าพเจ้าได้ทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน เป็นไปตามคำสั่งโรงเรียน และเป็นไปตามความสมัครใจ ปฏิบัติการสอนไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าสอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบโครงการ 10 โครงการ มาปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการ ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น จนก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียน โรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดหาทุนการศึกษา การมอบทุนการศึกษา การแนะแนวการศึกษาต่อ การดูแลเรื่องยาเสพติด เยี่ยมบ้านนักเรียนที่กักตัวหรือป่วยเป็นโรคโควิด-19 เยี่ยมนักเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ ช่วยงานทอดกฐินของวัดประเจียก ช่วยงานทอดกฐินวัดท่าคุระ รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับรพ.สต.คลองเร รณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายร่วมกับรพ.สต.สนามชัย ร่วมงานอุปสมบทของศิษย์เก่าในชุมชน ร่วมงานมงคลสมรสของศิษย์เก่าในชุมชน ร่วมงานฌาปนกิจของผู้ปกครองนักเรียนในชุมชน ร่วมถวายเทียนพรรษาวัดท่าคุระ ร่วมงานวันศาสตร์เดือน10ในชุมชน ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนวันสำคัญทางศาสนาของวัดท่าคุระ ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกับชุมชน ร่วมกิจกรรมใส่บาตรวันปีใหม่ในชุมชน จิตอาสาเก็บขยะร่วมกับชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนและงานที่รับมอบหมายด้วยความเสียสละรับผิดชอบ จนงานประสบความสำเร็จมีคุณภาพและประสิทธิภาพ มีการประสานงานกับแหล่งความรู้และข้อมูลข่าวสาร เชื่อมโยงกันทั้งระหว่างงานที่รับผิดชอบกับการจัดการศึกษา ทั้งในและนอกระบบโรงเรียน ระหว่างหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนในระดับต่างๆ เพื่อสร้างแลกเปลี่ยนถ่ายทอดและกระจายความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้อย่างกว้างขวาง เยี่ยมบ้านนักเรียนควบคุมนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ครูเวรอาหารกลางวันครูเวรสวัสดิการประจำวัน ครูเวรรักษาความปลอดภัยของสถานที่ราชการ คณะทำงานการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ คณะทำงานการจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ คณะทำงานจัดกิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คณะทำงานจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส คณะทำงานการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ คณะทำงานจัดกิจกรรมวันอำลาสถานศึกษา คณะทำงานการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ คณะทำงานการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน คณะทำงานจัดกิจกรรมวันไหว้ครู คณะทำงานการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน คณะทำงานการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายการศึกษา คณะทำงานการสอบวัดผลและประเมินผลนักเรียน คณะทำงานการจัดทำแผนปฏิบัติการ คณะทำงานการจัดทำรายงานโครงการ คณะทำงานการจัดทำ SAR คณะทำงานการนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ คณะทำงานการจัดกิจกรรมเดินทางไกลและค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี คณะทำงานการประชุมผู้ปกครองนักเรียน คณะทำงานกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา คณะทำงานการมอบทุนการศึกษา คณะทำงานการถ่ายทอดผ้าป่าสามัคคี คณะทำงานการประกวดมารยาทนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน คณะทำงานสถานศึกษาปลอดภัย คณะทำงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คณะทำงานสถานศึกษาปลอดโฟม คณะทำงานโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข คณะทำงานโรงเรียนปลอดขยะ คณะทำงานโรงเรียนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต คณะทำงานโรงเรียนลดก๊าซเรือนกระจก คณะทำงานโรงเรียนอีโคสคูล ข้าพเจ้าได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ คือมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและจัดทำข้อมูลรายงานข้อมูลของนักเรียนอย่างครบถ้วนและมีการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีฐานะยากจน ให้มีโอกาสได้เรียนหนังสือและมีความสุขกับการมาโรงเรียน ผลจากการใช้กระบวนการวิจัย การใช้นวัตกรรมการเรียนการสอน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สามารถแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน และแก้ปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนได้ 100% ข้าพเจ้าปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ยึดหลักประชาธิปไตย ใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ ให้ความเสมอภาค อิสระให้โอกาสแก่ทุกคนในการแสดงความคิดเห็น มอบเวลาของตนเพื่อเด็ก เวลาที่นอกเหนือจากงานสอน ได้แก่เวลาเย็นหลังเลิกเรียน ช่วงพักเวลากลางวัน เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ต้องการช่วยเหลือเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าใช้ Active Learning บูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการสอนด้วยโครงงานมีชีวิตเสมือนจริง ด้วยเทคโนโลยีมิติเสมือนจริง AR เสริมสร้างทักษะชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ